ทาดา ทาดา ได้น้องมาอีกแล้ว ทีนี้เป็นกล่องสุ่มแบบยกกล่องไปเลย เรามี วันนี้มี Cry Baby Powerpuff อยากได้มากๆ อันนี้ก็คือ Candy The Monster นั่นละ แล้วก็อันนี้เป็น Almost The Monster Hidden น่ารักเหมือนกัน และก็อันนี้ตื่นเต้นสุดๆคือ Baby Molly จ้า แต่ว่าเรามีเวลาน้อยวันนี้เราจะแกะแค่กล่องเดียว เพราะว่าเราจะต้องรีบไปเก็บเสื้อผ้ากระเป๋าเดินทางไปใช้ชีวิตพรุ่งนี้เช้ามืด เดี๋ยวเรา เลือกแกะอันเดียวก่อนเราเลือกเอาจากวันนี้ low energy เราเอา กล่อง น้องคนนี้ คือไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายไปกับเท่าว่าอยากได้ secret ของกล่องนี้นะ คือได้ secret ก็คือจะเปิดประมูลเลย แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า secret หน้าตาเป็นไง แต่ว่ามีความคาดหวังว่ากล่องนี้ ต้องมี secret เพราะว่าเรายกกล่องมา กล่องนี้มี12 ตัว นะคะ ก็ จะรีบเก็บแกะแบบเร็วๆ คลิปจะได้ไม่ยาว เผื่อ เพื่อนๆ กินข้าวอิ่มพอดีในการดูคลิป นี่ มี12กล่อง อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เรากล่องนี้เราอยากได้มากที่สุดก็คือตัว gummy candy ที่เป็นนี่เนาะแล้วก็อยากได้ไอ้ที่เป็นแบบอมยิ้มอะ lollipop อ่ะงั้นอันนี้เอาเริ่มจาก ตัว peak เลย เยลลี่ gummy bear ชื่ออะไรอะ เริ่มเลย รีบแกะแบบรีบแบบ speed เดี๋ยวทำ speed ให้เอง ไม่ต้องไป fast forward โอ้ย เอาอีกแล้ว ไม่เคยจะได้ลุ้นอะไรกับเขาเลย ไป เฮ้ย ว้า เฮ้ย อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ วาย มีหมี polar bear มาด้วย อีนี่มันคืออะไรอ่ะ ไอ้วงวงอ่ะ เคยกินนะ แต่ว่า จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาประดิษฐ์น้องเขาที่หลังแล้วนะ เรารีบมาก เดี๋ยวเราจะแบบ เฮ้ย น่ารักสุดๆอ่ะ น่ารักสุดๆใช่ไหมนะ ทำสักหนึ่งก่อนทำสักหนึ่ง นี่ น้องเขาเป็นอย่างนี้จ้า น่ารักมากจ้า คือก็อาจจะเบลอร์นะ เพราะว่าไม่ได้ มีความเชี่ยวชาญเรื่องการถ่ายคลิป แล้ววันนี้ก็คือ คุณตากล้องเขาก็จะเปลี่ยนกล้องอีก เป็นกล้องใหญ่เขาไม่ให้ถ่ายมือถือแล้ว มีการ์ดน้องมาด้วย ก็เลยต้องมาใช้กล้องใหญ่ ซึ่งก็ไม่มีความ ถนัดเลย กล่องต่อไป แกะแบบรีบ ไว้ แกะแบบรีบกระเด็นออกมาเลย กล่องนี้ เราเอาเป็น น้องโลลี่ป๊อปเหมือนเดิม เฮ้ย จับทรงก็คือดูใช่อยู่ วาย ไม่ใช่จ้า เป็นอันที่อยากได้จ้า นี่ไงจ้า ก็คือไม่ต้องแกะละมั้ยหรือว่ายังไง เพราะว่าอยากได้อันนี้จริงๆแล้ว โอ้ ลัคกี้ อันนี้มันคืออะไรนะ ขนมอะ ขนมที่ขายอยู่ เราก็ซื้อประจำเลย ฮาริโบ ก็เป็น ฮาริโบ มีเต็มตู้เย็นเลย ฮาริโบ ของก็จะเกะกะเกะกะนิดนึงนะครับ อันนี้วาย เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ย อันนี้น่ารักมาก เฮ้ย น่ารักจริง เฮ้ย สุดๆ เดี๋ยวกันนะ อันนี้เหมือนแบบ จะรีบก็จะรีบ จะอยากให้ดูก็อยากให้ดูประกอบ ให้เรียบร้อยเผื่อจะ ลากเพื่อน เฮ้ย เห็นปะเนี่ย น่ารัก อาจจะไม่เห็น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย แกะให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดู เป็นภาพนิ่ง เดี๋ยวให้ตากล้องเขาไปหาทาง insert เอา ฉันก็ทำไม่เป็น production เมื่อไหร่จะได้ โลลี่ป๊อปสักทีอ่ะ เฮ้ย มันน่ารักทุกอันเลยอ่ะ อันนี้น้องเป็นอะไรอ่ะ อันนี้น้องต้องวางยังไงอ่ะ น้องเป็นแบบ มาเป็นลิงตีฉิงเนี่ย อ่ะ ของฉันมาไม่ครบหรือเปล่า อ่ะ อ๋อ เอ๊ะ ไม่ใช่ อ่ะ ของไม่ครบเหรอคุณ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ก็คือ <laughs> ทุกสิ่งอย่างอยู่ในนี้ค่ะ ทำอะไรไม่เสร็จสักอันเลยค่ะ เขามีของมาด้วยนะคะ คุณก็บ่น อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่ยืนของอันนี้นะคะ ใส่ ไอเทมเหล่านี้เข้าไปค่ะ อาจจะไม่เห็นเนาะ มันไกลอ่ะ เนี่ย นี่เขาใส่อันนี้เข้าไปในนี้นะคะ แล้ว เขาก็ปิดฝา ไว้อย่างนี้ค่ะ เป็นเจลลี่ นั่งกิน เพลินๆ นี่ค่ะ น้องเขาจะอยู่อย่างนี้ค่ะ ซึ่งคนนี้ค่ะ ไฮไลท์คือคนนี้ค่ะ คนนี้คือเราจะใส่ อ๋อ มันเปิดอย่างนี้ แล้ว เราก็ต้องใส่น้องเข้าไป เราก็ว่าทำไมน้องเขามาแบบเหงาๆแบบไม่มีอะไรเลย ก็จะมีตัวแบบนี้ ตัวเล็กๆนี้ใส่เข้าไป ไม่ได้ทำการบ้านอะไรกับเขาเลย นี่ไง มาถึงก็น้องก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นน้องเจลลี่ที่อยู่ข้างในอันนี้ แบบนี้เลย เราคิดว่าจะไม่มีใครเห็นอะไรเลย เพราะว่ามันเบลอจัด โอ้อีกหลายกล่องเลยอะ ช่วยแกะหน่อยไหม เฮ้ย อันนี้คือ เฮ้ย ไม่น้องก็มีสเก็ตด้วยอะ น่ารักมากเลยอะ ยืนยังไงอะ เฮ้ยบ้า อันนี้มีลาย มี เหมือนเป็นแบบขนม เรนโบว์ที่ดูทรงว่าจะเปรี้ยวอ่ะ เคยกินไหม ใช่ใช่แบบไม่รู้ แต่ว่ามันจะเป็นขนมเปรี้ยวๆไหม ที่เคยกินแบบ จีๆที่มันเป็นเส้นยืดๆอ่ะ แล้วก็ นี่น้องเขาจะเล่นสเก็ตบนเรนโบว์ เฮ้ย น่ารักไหม สุดๆ ไม่รู้ว่าเห็นไหม กล่องถัดไปเลยครับท่านผู้ชม กล่องนี้ มีอะไรหลงเหลืออยู่ไหม เฮ้ย อันนี้ secret มะ ไม่ใช่จ้ะ เธอไม่น่าจะมาอะไรง่ายๆแบบนี้ secret โอ้ย บ้า น่ารักอีกแล้ว น้องเขาชื่อแฮป เขาใส่เสื้อแฮปปี้นะ แล้วก็ เป่าหมากฝรั่งอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นเด็กแบบ แอคเกเร โอเค เดี๋ยวก็ให้ โอ๊ย ใส่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เก่งเขาอินเสิร์ต รูปรวมเป็นแบบ หน้าปกแล้วกัน น่ารักอ่ะ เอาจริงอีกอย่างหนึ่งที่ควรดูเวลาแกะก็คือการ์ดนะ การ์ดแต่ละอันคือเขาก็ตั้งใจดีไซน์มากว่ามันน่ารักตรงแบบ detail ของการ์ดอ่ะ แล้วเอาจริงอ่ะ art toy อ่ะ หนูว่านะ ความ น่ารักของมันอ่ะ คือไม่ใช่แค่ หน้าตานะ เราว่ามันเป็นเรื่อง องค์ประกอบของสีไว้ โอ้ยน้องเขาหลับ เป็นองค์ประกอบของสีที่ใช้อ่ะ คือสีมันสนุกอ่ะ แล้วพอดูแล้วมันก็รู้สึกถึงความ สบายใจ อ่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องเสียเงินซื้อมานะ แต่ว่ามันสบายใจตรงที่แบบได้เห็นสีเหมือนเป็นแบบ color บำบัด ประมาณนึงเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราแบบ happy happy ทำยังไงนะ ทำยังไงนะ อ๋อ ก็คือนอนอย่างนี้ หรือเปล่านะ อันนี้ฉันก็จะมีความงงงงงงมันนิดนึงนะ ว่าแบบ อีเนี่ย มันอยู่ในหลุมอย่างเงี้ย แล้วมันแบบจะใส่อันนี้ลงไปยังไง ว้าว อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บ อันต่อไปนะคะ เราจะได้ Lollipop หรือยังก่อน Lollipop นี่คือแบบ น้องคนนี้เป็นจิ้งจอก ก็ ไม่น่าจะใช่ secret อีก เธอคาดหวังอะไรกับ secret เธออยากได้ตัวแรกเป็น Lollipop เธอยังไม่ได้เลย ฮะคุณ คุณแค่เปิดให้ได้ Lollipop เป็นกล่องแรกคุณยังไม่เจอเลยนะคะ หรือว่ามันมีบางกล่องที่มันไม่มี Lollipop ปะเนี่ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องเขา เป็นเวอร์ชันธรรมดา เหลืออีก3กล่องแล้วว่า น้อง Secret กับน้อง Lollipop จะออกตอนไหน อันนี้คิดว่าเป็นแอบเห็นเป็นน้องสายไหม เป็นน้องสายไหม โอ้ยน่ารักอะ สายไหมคือแบบ ของโปรด เจ๊ตอนเด็กๆ ตอนนี้ไม่ต้องกินแล้ว เพราะว่า น้ำตาลเยอะเกินไปไม่ต้องกิน น่ารักดูสิ เห็นแล้วก็คืออยากกินเนาะ พูดถึงเรื่องสายไหมก็หนีไม่พ้นบิงซูตอนนี้ก็กินบิงซูไปก่อนก็คือน้ำตาลขึ้นเหมือนกัน วันก่อนไปกินแบบ บิงซู ไม่ อะไรนะมะยงชิดหรือเปล่านะแล้วมันไม่มีก็เลยกินน้ำมะยงชิดปั่นแล้วว่ามันได้ ฟีล มากกว่าด้วยซ้ำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบ้า Lollipop จ้า เฮ้ยหลายรอบก็คือหาไม่เจอว่า Lollipop อยู่ไหนแต่เขาแยกมาอย่างนี้จ้า ใคร คาดหวังสาระและความ รู้จากคลิปนี้ไม่มีนะคะบอกก่อน เพราะว่าสาระได้ใช้ไปแล้วทั้งชีวิต เฮ้ยน้องเขาแบบ สุดคิ้ว แต่ก็คือแบบ เหมือนอันนี้มันก็หวดมันก็แบบดันน้องหัวน้องอยู่เนาะ มันไม่ได้แบบถือได้ตรงๆเหมือนแบบถือแกล้งๆกล่องสุดท้าย คิดว่า Secret ไหม อ้าวแต่สงสัยอย่างหนึ่งถ้ากล่องหนึ่งอ่ะมันมี12อันน่ะแล้วได้ Secret อ่ะก็แปลว่าเราก็ไม่ได้ครบตัวคอลเลกชันดิ ใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องไปหาซื้อไอ้ตัวคอลเลกชันมาให้ครบงี้หรอ เอ้ยจริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาซื้อ Secret มาไหมแต่เอาจริงๆเรื่องของเรื่องคือยังไม่รู้เลยว่า Secret ของ น้องแคนดี้อ่ะ คืออะไร เดี๋ยวเราใช้ การไปหามาแล้วกัน เฮ้ย น้องเป็น M&M ไหม อ่ะสรุปว่าก็ไม่ได้ Secret นะคะ fail ไปแต่ว่า น้องน่ารักทั้งเซต ปัญหาต่อไปก็คือตู้คราวที่แล้วที่แชร์ไปก็คือมันเต็มแล้วตอนนี้ต้องหาตู้ใหม่ ให้น้องอีกแหละ4กล่อง เดี๋ยวรอบหน้าเราคิดว่าเราจะต้องได้ Secret กล่องอื่น ไปแล้วนะไปเก็บกระเป๋าแล้วนะบ๊ายบาย